ใครที่ต่อต้านรัฐบาลทั้งหลายไปเรียกทหารมาปฏิวัติเนี่ยก็ดูนะการปฏิวัติคราวนี้ยาวนานเลยแล้วก็ประเทศชาติก็ไม่เห็นได้ประโยชน์เลยได้อย่างเดียวคือความสงบ สงบที่ว่านี่คือสงบปากสงบคำ ประชาชนเนี่ยก็สงบปากสงบคำประเทศชาติไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น นะการทุจริตคอร์รัปชันเราก็ยังได้เห็นข่าวกันอยู่ตลอดเวลาทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น ระดับท้องถิ่นนี่มีแต่เรื่องทุจริตอย่างเดียวเลยไม่ต้องมีการเลือกตั้งเนี่ยอยู่กันมาเท่าไหร่5 ปี 8 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต้องมีการเลือกตั้งมากี่ปีแล้วครับคนอยู่ในอำนาจมาเท่าไหร่ครับ8 ปีหรือเปล่าครับ ใครรู้บ้าง ช่วยพิมพ์หน่อยน่าจะ8 ปีนะคนพวกนี้ก็อยู่ในอำนาจยาวเลย ทุจริตคอร์รัปชันจัดซื้อจัดจ้างวันๆเนี่ยศาลอาญาทุจริตจำคุกทุกวัน จัดซื้อจัดจ้างเยอะแยะคนมาร้องเรียนผมเยอะแยะมากมาย ไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่น นะไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะอะไรฮะ เพราะว่ารัฐบาลดูแล้วเนี่ยตอนนี้คะแนนเสียงไม่ดีจัดให้มีการเลือกตั้งก็กลัวแพ้ ก็เลยไม่จัด ไอ้พวกไอ้นักการเมืองท้องถิ่นพวกนายกอบตเทศบาลอบจไอ้พวกนี้เสวยอำนาจสบาย นะวันๆก็เป็นไงกินหัวคิวเงินทอนจัดซื้อจัดจ้างทุจริตคอร์รัปชันเยอะแยะมากมายวันๆเยอะไปหมด คดโกงเต็มไปหมดอะนะใครมีเรื่องคดโกงก็ส่งมาแฉหรือไม่ก็มานั่งออกรายการกับผมเลยมาแฉ อ๋อช่างมัน นะไม่เป็นไรครับ นะตอนนี้ก็เท่าไหร่นะ Facebook ก็ 6,100 คน YouTube 1,900 ก็ประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณตอนนี้ก็ 8,000 คน ก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาแล้วก็แชร์แชร์แชร์เชิญคนมากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆปกติกลางคืนอาจารย์ก็ไลฟ์สดช่วงหลังก็ไม่ค่อยไหวไม่ค่อยว่าง ทุจริตกันทั่ว นะครับทั่วหน้าเลยนะทุจริตนะ อยากให้นายกลาออก อยากเปลี่ยนตัวนายก เนี่ยนี่เขาบอกอะไรจนทั้งแผ่นดินโอ้โห ทุกวันนี้จนกันทั่วหน้าเศรษฐีก็ยากจนคนจนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็จนกันอยู่แล้ว ต้องเอาเงินภาษีจ่ายให้สวเดือนละ มากมาย ไม่มีองค์กรไหนไม่มีทุจริตอ๋อประชาชนเขามองว่าโกงกันทั้งหมด องค์กรอะไรต่างๆมีแต่คนคดโกงไม่มากก็น้อย ประชาชนต้องการก้าวข้ามความกลัวสว250ไม่แตกแถวเลย ก็แสดงให้เห็นว่าอะไรทำงานตามคำสั่ง รัฐบาล ปฏิวัติแล้วจนทั้งแผ่นดินอ๋อนี่ประชาชนเขาพูดนะไม่ได้ผมพูดนะ เอาวิษณุเป็นนายกดีไหมวิษณุ นะ ประเทศไทยไม่มีคนดีแล้วหรือครับโอ้นี่ประชาชนถามนะครับ ไม่ยอมปฏิรูปสักเรื่อง นะครับนะครับ YouTube ค้างก็มาดู Facebook นะครับ Facebook เสียงชัดเจน อบต.อยู่มา8 ปีแล้วสบายอ่ะรวยกันเป็นแถวอ่ะ อบต.เทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุจริตเยอะแยะมากมาย มากมายเลยนะครับใครมีเรื่องทุจริตเรามาแฉมานั่งในรายการเลยครับ หลิว น้องชมพู่ไปถึงไหนแล้วครับก็ยังจับอะไรคนร้ายไม่ได้พยานหลักฐานมันยังมีน้อยอยู่ เท่าที่ผมถามพรรคพวกที่เป็นตำรวจเขาก็กำลังสืบสวนอยู่เขาที่มันจับยากก็เพราะไอ้ทนายพวกเนี้ย เที่ยวไปพูดในทีวีในสื่อต่างๆเนี่ยจนคนร้ายรู้ตัวไปหมดอวดรู้ไปหมด ไปชี้ช่องไอ้คนร้ายว่าต้องแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะ ทำตัวเป็นเทวดาไอ้พวกเนี้ย เป็นอันตรายต่อสังคม นะครับ ความยากจนปัญหาของประเทศเราตอนนี้หนักเลยนะครับหนักเลยครับ ขายแป้งมันจะได้เจริญ แป้งมันหรือยาบ้าหรือว่าอะไรหรือเฮโรอีน ซื้อเสียงกันหนักมาก โอ้โห นะตอนนี้ซื้อเสียงมากเลยเดี๋ยวนี้การเลือกตั้งมันใช้เงินซื้อเสียงเยอะผมมีเพื่อนเป็นนักการเมืองนั่งคุยต้องใช้เงินนะอย่างน้อยๆก็30 ล้านในการเลือกตั้งเขต คนนึงใช้เงินประมาณ30 ล้าน แล้วลองคิดดูมารับเงินเดือนแสนกว่าแล้วมันจะพอได้ไง เพราะฉะนั้นมามันก็ต้องการเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านมันก็หาเงินไม่ได้ เป็นรัฐบาลมีหน้าที่บริหารงบประมาณมันก็สามารถเอางบประมาณ ไปหากิน ไปเรียกหัวคิวเงินทอนได้ ประเทศเราก็มีอยู่แค่นี้ ซื้อสสเข้าพรรค นะ ซื้อตั้งแต่ตัวเต็งสมัครแล้วก็มาซื้อตอนที่ เป็นสสแล้วก็ซื้อมาเยอะแยะ พอพูดถึงเรื่องซื้อตัวสสเนี่ยมีเล่าอยู่เรื่องนึงปิยบุตร นะอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยอดีตพรรคอะไรอนาคตใหม่เห็นก็มาโพสต์เนี่ย เขาบอกอดีตสสของเขาเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยออกไปแล้วไปอยู่กับพรรครัฐบาลตอนนี้ไล่ฟ้อง อดีตผู้สมัครนะกองเชียร์อนาคตใหม่หลายคดีเลยเรียกเงินคดีละล้านสองล้านอ่ะ ก็อยากจะฝากนะครับท่านเป็นสสมาจากพรรคอนาคตใหม่อ่ะ และตอนหลังเนี่ยท่านก็ไปอยู่กับรัฐบาลแล้วท่านน่าจะคำนึงถึงบุญคุณของพรรคไม่ควรจะฟ้อง อดีตผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่แล้วก็กองเชียร์ที่เขาด่าท่าน เพราะการที่ท่านย้ายจากพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไปอยู่กับฝ่ายรัฐบาลเนี่ย มันทำให้กองเชียร์เขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยทรยศต่อประชาชน เขาก็ต้องด่าคุณ นะเพราะฉะนั้นที่การที่คุณโดนกองเชียร์ของ คุณจะไปฟ้องเขาหมิ่นประมาทได้ยังไง นะ คุณน่าจะต้องแบบขอโทษประชาชนมากกว่า แปลกนะนักการเมืองประเภทอย่างเงี้ย คุณกลับไปฟ้องกองเชียร์ผู้สมัคร ของอนาคตใหม่ที่ด่าคุณวิจารณ์คุณ คือเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณอย่าเอากฎหมายหมิ่นประมาทมาใช้เลยมันกระจอก นะ ย้ายจากอนาคตใหม่ไปอยู่กับรัฐบาลพรรคไหนก็ไม่ต้องบอกแล้วคุณไม่ควรใช้กฎหมายหมิ่นประมาทมาปิดปากประชาชน กองเชียร์หรือประชาชนที่เขาเลือกอนาคตใหม่มาเขาต้องผิดหวังในคะแนนเสียงที่เขาเลือกคุณเนี่ย เพราะคุณกลับย้ายข้างไปอยู่ฝั่งตรงข้าม คุณน่าจะนึกถึงบุญคุณของผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่เลือกตั้งคุณมาการใช้กฎหมายหมิ่นประมาทไปฟ้อง ผู้สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ เขาเรียกว่ากระจอก นะก็เหมือนกับเป็นเจ้าของเพจเนี่ยไปฟ้องลูกเพจเนี่ยแบบนี้มันก็กระจอกไปแจ้งความลูกเพจไปเชื่อไอ้ทนายดังอะไร นะแนะนำให้ไปแจ้งความที่บางเขนเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็คือพวกกระจอกอย่าไปเชื่อมัน วันๆชอบยุยงส่งเสริมให้คนไปแจ้งความหมิ่นประมาทอย่างนั้นน่ะ มันก็ดีกระจอกกระจอกสุดท้ายแล้วแทบจะเอาปี๊บคลุมหัว นะครับเราไม่ควรครับ ไม่ควรที่จะไปแจ้งความ ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นะครับไม่ควรนะครับเข้าใจนะ นะเราไม่ควร เราได้เป็นสสพรรคเพราะอนาคตใหม่เพราะธนาธร และเสร็จแล้ววันดีคืนดีคุณย้ายค่ายไปอยู่กับรัฐบาลมันเป็นการฝืนกับเจตนารมณ์คำมั่นสัญญาที่คุณให้ไว้ นะกับประชาชน นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ประชาชนเขาต้องมองว่าคุณทรยศเขาก็มองคุณไร้ค่า ขอยืมคำพูดของ ลุงตู่หน่อยมันไร้ค่า คนพวกนี้เขาเรียกคนไร้ค่า <laughs> แล้วคุณจะมาฟ้อง กองเชียร์อนาคตใหม่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันทุเรศอ่ะ ใช้คำว่ากระจอก เป็นคำที่เหมาะสมมาก ไปถอนถอนซะ แล้วคดีพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วคดีก็ไม่มีมูลไม่อะไรศาลก็ยกฟ้องไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ยไอ้คดีกระจอกใจกว้างๆหน่อยของผมเนี่ยใครมาด่านะอยากด่าก็ด่าไป แอดมินก็บล็อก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 ไป คุณจะไปด่าที่ไหนก็ไปไม่เกี่ยวแล้วผมไม่มาฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็จอกไอ้ นะ โดนพวกขยงขยะเหล่านี้มาด่าผมผมก็บล็อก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 ผมบล็อกหมดอะบล็อกเปิดเผยหมดเลย ที่ไหนก็เรื่องของคุณไป นะตรงไปตรงมาเพจผมใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบมาด่าผมก็บล็อกกระจบ จริงไหมครับพี่น้อง ออกกฎหมายควบคุมสสที่กินกล้วยก็ดีนะนี่ประชาชนก็บอก ทุกวันนี้ไอ้สสที่รับเงินแจกกล้วยขายตัวหัวละ30 ล้าน40 ล้านมันมีอ่ะ แต่มันหาหลักฐานไม่ได้ นะครับ มันย้ายไป อยู่ฝ่ายค้านไปอยู่รัฐบาลไม่ได้เงินไม่มีใครไปมันจะไปทำไมชาวบ้านเขาด่าคิดง่ายๆหาเรื่องโดนด่าการไปก็แสดงว่ามันอยากจะได้ตำแหน่งอยากได้เงินเดือนอยากได้ค่าตัว อยากอยู่ฝ่ายรัฐบาลใช้อำนาจได้ไปไหนมาไหนเบ่ง นะไม่มีใครกล้ายุ่งกับมันอ่ะส่วนราชการทั้งหลาย เข้าใจไหม เลวทั้งคนซื้อควายทั้งคนขายควายอ๋อมองสสเป็นควายเลยนะ <laughs> สสคนไหนก็ไม่รู้ว่าเป็นควายเดี๋ยวมันก็มาฟ้องอีกเพราะอะไรเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นสสกระจอก นะ ขอยืมคำพูดอัจฉริยะเพื่อนผมมาหน่อยสสกระจอกสสกล้วยนะครับคือเห็นแก่เงินเนี่ยกล้วยคือเงิน และการซื้อขายเนี่ยพูดกันเปิดเผยแจกกล้วย นะแบบผู้กองธรรมนัสพูดพวกนี้ต้องแจกกล้วยพวกลิง กล้วยน้อยก็ร้องกันโหยหวน ตอนหลังก็แก้ตัวว่ากล้วยไม่ใช่เงินคือกล้วย นะ